Thank you Thank you ครับ อันนั้นช้อนกลางนะลูก อย่าใช้ช้อนกลาง
ใช้ช้อนกลางกินข้าวเหรอ เขาให้ใช้ตักมาเฉยๆแล้วก็ใช้ช้อนนี้กิน ไม่ใช่ว่าเอาช้อนกลางมากิน
โอ้ยโอ้ยข้าวจะหก เอาเร็วๆกินแล้วก็
โอ้ยนี่เขาบอกให้ใช้ช้อนกลางกินข้าวใช่ไหมเวลากินข้าว
ทำไมหนูมีช้อนตั้งสามอันเอาคราวนี้เอาช้อนกลางไปใช้เป็นส่วนตัวแล้ว ตายแล้วพี่ฟิวไปเอามาใหม่ คนคนเดียวใช้ส้อม แล้วก็ช้อนสองอัน อืม โอ้เผลอตัวไปหน่อยค่ะ
กินร้อนช้อนกลาง
อืม กินต้มยำปลาช่อนตัวใหญ่ๆ แล้ววันนี้เผ็ดด้วยนะกินได้เฉยเลย
ร้อน
ไม่เผ็ดเหรอครับลูก
ไม่เผ็ด
กินร้อนช้อนกลาง ใช้ช้อนกลางเอามากินส่วนตัว
อืม ใช้ช้อนกลางกินข้าว
อร่อยทุกวันเลยเด็กคนนี้กินข้าวคำใหญ่ๆ กินคำใหญ่เกิน
อ้าว
ไข่ต้มนี่ต้องมีทุกมื้อเลยนะคะ ช้อนกลางอีกแล้ว <laughs> ช้อนกลางใช้ส่วนตัวเอาโอเคได้ได้ <laughs> จัดไปครับ